บัดนี้ หอดบอนวันหันเข้าเรื่องกุมารการ ก้าวถึงนางมาที่ฝันได้ภาคพอยเมืองบานสุขสำลานเกษมสั่งโยกลางไผ ในเถื่อนบำเพ็ญเพียรอยู่โสมือบ่มีเอื้ออาวนาคร พอแต่ตื่นหุงเศร้ากะเข้าป่าหาพรหลอกแม่เอ้ยไปสองกุมมันดอกอยู่ของคอยท่า ถึงเวลาก็กลับบ้านเอาหัวมันมา ปั่นแจกอุปถัมภ์มิงเอาผัวแก้วและลูกตอน ทุกที่มือมาที่พำเพียนโอ นะเลียนองบ่อยองค์สี โพธได้ยากแค้นเจ้าพ่อหน่อย คอยถนอมสองลาอยู่กลางไผ่ บ่มีโม ทุกปานใดกะเสียโศบ่เครื่องอ่อนเจ้าหอมใด อุปมา ดังค่อยใส่ โอ้ยโอ้ยขันทนทุกเวทนา พอเวลาสายันคำดงวันนาน มาที่นอนในห้องกับสองเครือขันดูกอ่อนป้อนเขาเสียเทียบห้อยขนอนหันกระทอมไผ่ นะ พอเมื่อเดือกสวงใส่ขันนอนเงียบสงัดเมียนมาที่นอนเคียงหมอนกะพำบุตรตาน้อย หลวงพระจันทร์กำลังคอยมาที่นอนนิทานี เลยเราหลับมิดอ้อยจอยข้าวหน่อยกะเล่าฝัน งนะ ในตอนนั้น นางฝันว่าตึกสร้างแล่นไหลออกใจหาย แล่นนี้ตายผัดมีสาย ห่างกายทะมินหมอ มากำคอพนังไว้ นางตกใจ เลยห้องโอ้ยเบิ่งกายยาตนต่อหูตาฟันแดกแขวมาคือเทวยักษ์มัน มาที่นางพองยานนางมนอ่านขอ ชีวิตมันบอกว่าความผิดต่อมาที่ทั้งนาน จะพาขันดวงกามาจอตาสองลูกผูกแขนขามัดไว้ใจน้อยแล้วเด่นเนีย ฝันแต่เพียงเท่านี้สะดุ้งตื่นคนหัวโดกว่าสิปุกกุมันยันบ่มีทางแก่ แล่นไปกองไฟหาจับโลนมา กะอมเป่า โจดกะบ้องพองเขเท่าสัวว่าไฟสิลุกได้กันใจเต้นสมินใน นะ ถ้าหากเขาอยู่นิ่งบ่เคยบอกคนใด กลัวเสียมีเว้นภัยขันได้จำน้ำจอก็ขอเดียวทวันเยี่ยมเจียมตัวทั้งพองสันคณะนั้นดวงจันทร์ ผัดเนียงคือจังเสาขันดอยเป้ามาจอกคอน มาเทียนางพองหอนขันนมอ่อนหยุดเอียงตาจำเนียงขันเลดูขันดูกล้นนอสองหน่อย ขันเสียก้อยเอา ขันเอาไป เป็นโน พองยันดูกทั้งคอเตือนตกใจเดียวห้องพระนางน้อง และคอยมองนั่นละนา โลกคำเอ่ย เออจังว่าเข้าได้พัดผ้าของท่องแทนมาเนา ไผ ไผเสียถ้วยให้เว้าใจ หลอกเรื่องความนอฝันหาย เป็นหรือตายไปหาพี่ ภาษามี สิริกลัวจากฝันดีดื้อสัวนางมาที่โลดบ่โหดสาโสว่าอย่างดงนาง พอไปหอดแนวบอกจ้องจ้าต่อ เบียดสันดอนล้างสังหรณ์นั้นมีจริงพระเวทเดือสิโห คันเสียทำนายให้ก็เห็นไปตามสอบยานบ่ได้ประกอบสองอ่อนน้อยสิท่านให้ว่าแก่พัม เอิงพ่อเมื่อเพิ่นก็ว่าบ่มีแนวเข็นของ มองใจจักอย่างเหตุว่านางนาตานะเหตุว่านางพัดภาคบ้านนั้นลำจังเกี้ยวฟลา พระเวทว่าทอนั้น นางก็กลับขึ้นหอ ปากของตน ทั้งสองอ่อนเด็กอ่อนซ้อนน้ำหมอกลงโซเพลินจวนแจ้งสว่างตา มาที่ ลูกนางนาแล้วปลุกอ่อนสองสี คือกันหาสาลี ให้ตื่นนอนยำเศร้า แล้วจึงเอามันต้มที่เหลือรอแต่วันก่อนเอามาป้อนลูกหน่อยสองหลอนในอิ่มน้ำ น้ำเอาแป้งลูบไหล ปลาลมดูบุตตา สุขันธาประโลมกายโอบสีทั้งสองลาง หาไม่คันกะซาโอ นางเอาเสียมขึ้นใส่ว่าโอมกันหาจุงสาลีไปฝากพระพี่เจ้าย้ำสิเขาว่าเขตเขา นางขอฝากดูกต่อซ้ำสัวปะเดียวเดียว นางสิเที่ยวเข้าลงหลอนก็เพื่อผลพลาไม่ โลกกันหาเจ้าอย่าให้หาทางเอ้ยขันกวนเอวเท้าสาเดียน้อยใหญ่เดียว ในอ้อยน้องเจ้าอยาก นาง จวมสองเกมเจ้าหลอนยุละญาติดอกไปไกล จิตอะไรแต่ความฝันลาพาไทยหัวใจเต้นคิดเห็นความฝันให้ หายใจ เอ้ยก็บ่ลงโอ้ยยามนั่งเข่าร้านดอง ใจพระนางเจ้าบุญตอนนั้นสมินเคียง นะเดียงแลดูมากไม่หามากพ้นพลา ตาเลี้ยวมองส่องหาผลบอนที่ตนนั้นเคยได้ มาเทียบไปวันนั้นอาสาจันบ่พอผ่าน เลยบ่มานมากไหม บ่อนเคยได้ลดบ่เพียงนะ บ่คือตั้งแต่กี้นั้นมีมากดอกนา หาทางใดบ่เคยโอตั้งแต่ปางเจ้าดังเกีย บาดมาถึงวันนี้โอ้ยเต็มที่มันหายากลูกค้าศาสตร์มากไม่ ในไอเสียงว่าล้นด งนะเอื้องเรืออยู่ต้นเด็กน้อยหักไม่ต้อยบ่มีเถิงนะ เล็บมือดึงกระสูงเกินงานั้นสูงอยู่แปรฟ้า ตาเลี้ยวมองตีนตำตองต่อตายตีนกระแตกตีนตำต่อนำเกี่ยวเส้นพนังลมเจ้าคุบน้ำตกขามาเขินข้ามพนังลาลงเจียด เขตน้ำสองบุตรผู้อยู่ของทั้งบ้าน นะปานนี้บุตรลาเสียคอยทางเจ้าลัดลานดอกคำมือมากไม่หาบ่มาน ยามดูกแน่นละตอนเอายังปอน จอสาย มือนั่นละเลอ ลูกคำเอ้ย
สาธุ